กิจกรรมความเพียรพระกริ่งไพรีพินาศครั้งที่ สี่สิบเก้า วันที่ สิบเก้า ตอนที่หนึ่ง ข้าพเจ้านายชลัด ฉันทกุลขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรและน้ำมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอข้าพเจ้าตั้งมั่นมีสติและได้มีจุตตะปัญญานะในบทสวดอย่างต่อเนื่องนี้เถิด หนึ่งบทกราบพระรัตนตรัยอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิกราบสวากขาโตวตาธัมโมธัมมังสานิกาสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังฆกาบทบูชาพระปินาอะระหังสัมมาสัมพุทโธพุทธยะปุริพุทโธพุเนหิตระมโนธานิปราหิมิจักสิตติยาริรังอรหังพุทธังธัมมังสังฆังอรหังโตเปเสมิสัตนังอรหังมะเรสโสรินาสามบทสวดจนเทตมันตาจักรวาลสวดตากันตุเทตาสัมมัสมานุสาสวันตุนะโมเทตังละเมสุเปเทสเทวาเนทีเประเกขเมสุเกหติเตเตกุมายันตุเทวตานะตาทิตาสันติเกยังนุเรตังสัพพโลเมสุวันตุทังทโลอยัมภวันตาสัมตุโลอยัมภวันตาธัมมังทโลอยัมภวันตา สี่บทสวดอุปภา นาการนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทสวดไตรณคมน์พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ หกบทสวดจริยคาถานัตติเมสนังอัญญังพุทโธเมสนังวรังเอเตนะตเตนะสัมพุทธานัตติเมสนังอัญญังธัมโมเมสนังวรังเอเตนะตเตนะสัมพุทธานัตติเมสนังอัญญังสังโฆเมสนังวรังเอเตนะตเตนะสัมพุทธา เจ็ดบทสวดแต่นั่งบ้าคาถาพุทธังนะเมรัตนะพุทธติจังธัมมังนะเมรัตนะสังฆังสังฆังนะเมรัตนะสิเอตังนะเมสิระวัตนะนังสัมมาสัมโมทิตังวัญโยระตตะคุณายโยคัสสะตังอสุนิตายะ อิปิเต ระเทวยถาสิเตเตอังเกวินาระเทระเหโลเกกตติระเทสุจักนังอภิรายานะวิสยาติตุตถังพิยุอิตติเทภิจัน ยารูปังโลกัมมิเกหิกตาวะยังกตติสุตติเวรังปุยานะ อายะนะเมหิเยวะนะนะนังสุทิสุตามิ สัมมุปัสสตังสัมมาสิตนาถานะนังอธิสกาลสุตตังนะมานะตังธรรมุขาปมุตตนะมุขาสารนังอตานะอุชาเหสิปะหังเชเยนะนิพพานะเตชะนังสัมมาสักกะ ยาตถะ กุสะเลหุปะเสวะนิยังปนาหิจัปปิสรณังคเมนิยเมสัมมาหิตังติระนังสรณังคัต ตัมหะ รัตตินะทิวังคณะ เนสุนมัสสมนาปเชมะจาปิสรตังสุปะสันนจิตตาสตาสุอาทิจริยสถารตาจะพุน เยนะสถาสุเกเตนะสุหิกุภเวเตนะสถาสติสุสันติโหตุโยเจทัตมะรุปนาสุโตโลกุตตลาภิสยโช นิชโยสุภชังตัสโสทิราจายัมปิ โหตุวัตุตะเยปาริ จิโตสุปสัทธกโล แปดนมัสการคาถาเนาะโยจักขุมาโมหะมะลาวะโตสมังวะโตสัพพโตวิสุโตมังสัทธานิโยจยันโตปเสสิเขตังยตะตังวิเนยังตังวิสานมามิโลกัสสะนะยะจาริยังโหตุจะสะเตยะถาสิทธิโหตุพระสยาเทเนเมนตุธัมโมทะโชโยวิริยะตัสสะ สันตุเทเสติโกเสวิสุมิขหังนิยาโกธัมมะรัตถาลีสถาวโกสันติกโลตุทิจโนธัมมังวตังวิจนานมาหิโมหะปะละอุบาสันตละหังเตยะสโยโห สัพพันตจาวินาเนโตธัมมะวะเสนาสุขาตานุโยโคโลกัสสะปะภาคี เลสะเตชะสันโตสยังสันติโยชโกจะ สวขาสัมภวิสนังกโรติสังฆวารันตังนิสสานมามิอุทาวุทังสมาธิตถิงเตเตเสเตชะสิริโหตุสัพพตริยาจวินาธเมนตุ เก้าบทสวดนโมการคาถานโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมหิทิโนนโมอุตมะทัสสะสัมภะเสเตติชะนโมมหาสังฆติปิเตติละทิเตโนนโมโอทาสัสสะละสัสสะละสุกังนโมโอทาทิสะตัสสะทะนะเตนโมกา ลปะภาเวนะกิคันตุอุปัตถวานโมกาละ นุภาเวนะสุทัตติโหตุสัพพทานโมกาสะ เตชะ เตเชนะวิธิมหิโหติเตชวา